ดีคนมักซี่ครับ เซียนล่างสู้กับเซียนหรั่งทำแมงมากครับหน่อยโชว์หน่อยโอ้ยปูครับปูหิน
นี่จันป่า
จ้า
ว่าแล้วว่า
ตัวน้อย
ไม่ได้สวย
โอ้สีสันสวยงามครับ <laughs> โอ้ยได้อีกตัวแล้วครับใกล้ดูสีหน่อยโอ้ยสี
มันทำปลาใหญ่ มา
น้ำป่ามาครับโอ้ยน้ำป่ามาน้ำป่ามาเฮ้ยเฮ้ยน้ำป่าแล้วเฮ้ยเร็วรีบวางแล้วโอ้ย
รายการนี้เหมาะกับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ผลิตรายการถือศีลห้าไม่ครบไม่เหมาะกับคนโลกสวย มีภาพเนื้อหาอันตรายต่อสายตาการดื่มสุราทำให้เมา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีคนมักซี่ครับ นี่ครับวันนี้ฝนตกๆแบบนี้เราจะมาตามล่าปลาช่อนภูเขาหรือว่าปลากั้งนะครับตอนนี้อยู่กับเกอครับผม นี่ครับเฮ้ยไม่ทิ้งนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยเป็น อะไรที่พิเศษมากนะครับเพราะว่าเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษนะครับ เป็นเซียนชื่อดัง เซียนคนนี้ได้ เอ่ยชื่อมารู้จักแน่นอนครับเพราะว่าเป็นที่รู้จักของประเทศไทยในเวลานี้นะครับคนมักซี่จะมา featuring กับเซียนชื่อดัง นี่ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ห้วยนะครับห้วยนี้เขาเรียกว่า ห้วยสีโทนนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นห้วยภูเขาเป็นน้ำตกภูเขานะครับอยู่ใน เขตอำเภอวังทองนี่แหละนะครับตอนนี้ผมอยู่กับเซียนชื่อดังครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเซียนหรั่งแห่งวังนกแอ่นครับ สวัสดีครับผมเซียนฟิกวังนกแอ่นครับ นะครับผมเซียนดิววังนกแอ่นครับ
นี่ครับ <laughs> คนมักซี่ครับคนมักซี่มีทีมงานแล้วครับนี่ เดี๋ยวครับวันนี้ผมกับเซียนหรั่งแห่งวังนกแอ่นเนี่ยเราจะมาล่า ปลาช่อนภูเขาหรือว่าปลากั้งกันนะครับ
ดูก็ไม่ไม้ ถือมีด
โอ้โหธรรมะทแมงมากครับเซียนหรั่งโอ้ย EP แรกครับจะแจ้งเกิดได้หรือเปล่าจะหมานหรือเปล่าครับ EP นี้มาดูกัน
ไม่ยอมมา
ทีมงานเซียนหรั่งนี่ไม่ธรรมดานะครับที่โอ้โห
มีดดีๆก็ไม่
เหลาคันเบ็ดเองกับมือนะครับ เซียนหรั่งแห่งวังนกแอ่นครับ รับรอง EP เนี้ย จะหมานหรือเปล่าหมานหรือเปล่าเซียนหรั่งหมานเปล่าได้ป่าเปล่า
ได้ครับมา
<laughs> เซียนหรั่งครับเซียนหรั่งกำลังทำอะไรครับ
ใส่เบ็ดครับ
หลังจากออกอากาศไปได้ประมาณสัก 7-8 EP นะครับ คนมักซี่เริ่มมีทีมงานแล้วนะครับ ดูน้องๆนะครับน้องๆที่กำลังเป็นเซียนนี่โอ้โหฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดานะครับเหลาคันเบ็ดเองนะครับนี่ เซียนหรั่งแห่งวังนกแอ่นและทีมงานนี่โอ้ไม่ธรรมดาจริงครับ <laughs> สำหรับเซียนหรั่งวังนกแอ่นนะครับก็เริ่มต้นจากการเป็นแฟนคลับของรายการคนมักซี่เนี่ยแหละครับแล้วก็ ชวนกันมา featuring นะครับ <laughs> ดูเซียนดิวดูเซียนดิว โอ้ยโอ้ธรรมะทแมงมากครับ
จบเลยวะ น้ำป่ามา
นี่พานใหญ่ครับพานใหญ่มาแล้วครับ
สวัสดีครับผมพันไก่ครับผม
สวัสดี ครับผม พานไก่นี่เป็นพานเอกประจำหมู่บ้านนะครับประจำบ้านบึงพร้าวพานดัง หนึ่งในทีมงานคนมักซี่ครับโอ้โหออกอากาศได้ ไปประมาณ7 ถึง 8 EP เนี่ยทีมงานคนมักซี่ ติดต่อเข้ามาเยอะครับอยากจะมา ร่วมสนุกกับเซียนเหล้า นี่ครับนี่ผานไก่เสร็จแล้วครับเบ็ดผานไก่เสร็จแล้วแต่ตามครับตามผานไก่ไปครับ โดนไหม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  โอ้ย
เจอแล้วครับตัวขโมยเหยื่อเรา
ตัวขโมยอยู่
โอ้นี่เอง
ปูนี่เอง
ครับผมตัวขโมยเหยื่อ
นี่โอ้พานไก่ได้ปูครับปูหิน2ตัวครับผมนี่ไม่ธรรมดาครับผม โอ้เก๋อได้อะไรมาเก๋อเก๋อไปเอาอะไรมาวะเนี่ยเก๋อผมไปเอาอะไรมาไม่รู้ครับเดี๋ยวไปดูเก๋อสักหน่อย อะไรฮะเก๋อ โอ้เก๋อครับ นี่ครับ ตอนนี้กำลังฮิตครับบอลปลา โอ้ นี่ครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย นี่กำลังฮิตครับตอนนี้กำลังฮิตกันเลย
ต้นอะไรวะเจ๋ง
เหมือนคล้ายๆเสน่ห์จันทร์
ไม่จันเขียว
ป่า เรื่องจันป่า
ป่าไม่หาบอลป่าครับตอนนี้ <laughs> กำลังฮิตครับกำลังฮิต ไอ้นะมาดูหน่อยดิ นี่ครับ อันนี้อะไรครับผม
เสน่ห์จันป่าครับ
อ๋อ
ไม่มีราคาแต่มีคุณค่าทางจิตใจครับผม
โอ้ ระหว่างรอทีมงานเซียนหรั่งนะครับออกไปล่าปลากั้งกันนะครับซัดน้ำยอดมะพร้าวสักหนึ่งปลึด โอ้ย โอ้ยคำแรกอ๋อ ไหนพานไก่ครับพานไก่มาแล้วครับ ได้ไปแล้วหนึ่งตัวครับโอ้นี่ครับ
อย่าหลุดครับอย่าหลุดอย่าหลุด
เดี๋ยวหลุดดูครับนี่ครับพานเอกบ้านบุงพร้าวครับนี่ครับปลาช่อนภูเขาครับโอ้ยตัวแรกมาแล้ว
ครับดูสีของเขา
ดูสีของเขาโอ้โห
อันนี้จะเป็นตัวเมียครับสีจะไม่ค่อยแจ่ม
อ๋อนี่ครับดี
แต่จะมีสีหางสีที่เขาจะสวย
โอ้นี่ครับ นี่สีสันของปลาช่อนภูเขานะครับ ดูครับ นี่ตัวแรกครับ
ตายแล้วตายแล้วตก
เซียนหรั่งไปเอาอะไรมาครับ
เราไส้เดือนมาครับ
โอ้ยโอ้ไส้เดือนเหยื่อหมดครับเหยื่อหมดเหยื่อหมดนี่ ครับโอ้โห ทีมงานเราครับขมักเขม้นมากครับ วันนี้ เซียนเหล้าสบายครับมีทีมงานแล้วครับ <laughs> นั่งรองเดียวนะครับ เป็นช่างภาพวันนี้นะครับว่า มีทีมงานน้องๆเซียนหรั่งเนี่ยมา ลงมือปักเบ็ดเองกับมือนะครับวันนี้สบายหน่อย
เฮ้ยน้ำป่ามา
น้ำป่ามาครับโอ้ยน้ำป่ามาน้ำป่ามาเฮ้ยเฮ้ยน้ำป่าเร็วเฮ้ยเร็วเร็วหลบน้ำป่า น้ำป่ามาครับน้ำป่ามาไกลมาก่อนไกล
ไก่ขึ้นแล้วนะ
โอ้ย ไอ้ไก่ขึ้นแล้วก่อน
กูว่าอะไรเหี้ยแม่งเสียงซ่าซ่ามาเลย
นี่ เหตุการณ์ระทึกครับน้ำป่ามาครับตอนนี้ทีมงานต้องหลบขึ้นฝั่งกันก่อนนะครับได้แค่ตัวเดียวเองนะครับ อันตรายครับนี่นะครับ
ขึ้นนู่นแล้ว หวานไม่ได้แล้วป่า
อันตรายครับ
ไปแล้วมั้ง ฝนข้างบนตกแน่นอน
น้ำป่าครับน้ำป่าไหลหลากมาแรงมากครับตอนนี้
แสดงว่าฝนมันตกข้างบนเยอะเลยนะ ตอนนี้นะ
ตัวไรเซ็ตไก่
เดี๋ยวนั้นน่ามันเขียด ไปไหนแล้วน่ะ
นี่ พานไก่เจออะไรไม่รู้ครับ อะไรครับพานอะไร โอ้ยกบภูเขา
เขียดตะปาด นะครับเขียดตะปาดภูเขาครับผม
โอ้ยนี่ครับ
จะเป็นสีเหลืองทองๆอย่างนี้
นี่ครับ
ถ้าสีบ้านจะเป็นสีน้ำตาลครับถ้าอยู่ที่บ้าน
โอ้นี่ครับ ตอนนี้ทีมงานต้องยกกองถ่ายออกก่อนนะครับน้ำป่ามาบ่าแรงมากครับตอนนี้ นะครับต้องวันนี้ต้องยุติก่อนนะครับเพราะว่าอันตรายครับผม ว้าว ครับหลังจากเมื่อวานนะครับก็เกิดพายุนะครับน้ำป่ามาครับวันนี้นะครับทีมงานเซียนหรั่ง จะกลับมาแก้มือครับดูนะเมื่อวานได้ตัวเดียวนะวันนี้ดูที่จะได้สักกี่ตัวนะครับนี่ที่เซียนหรั่งพร้อมทีมงานครับ มาเหมือนเดิมครับวันนี้ นะครับมาล่าปลากั้งเหมือนเดิมครับ <laughs>
น้ำ
ไหนเอาดิ
ไม่เอาอาย
นี่เซียนอะไรครับเซียนอายอายอายเออายอายอาย ไปเอาปลามาให้ได้ หน่อยสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับ ฟีฟ่าสไลด์ดูหน่อยดิฟีฟ่า โอ้ ทำอะไรกินพันทำอะไรกินนะ <laughs> นี่นะครับความสนุกสนานของสังคมท้องถิ่นนะครับ ห้วยสีโทนนี่ก็เป็นห้วยที่ บรรดาเด็กๆแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยพาลูกหลาน มาเที่ยวนะครับมาชมธรรมชาติในวัน เขาเรียกว่าวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยของห้วยสีโทนเนี่ย เป็นที่นิยมมากครับสำหรับ ชาวบ้านแถวนี้นะครับ ได้ไหมเนี่ยวันนี้ว่าไง
ได้ครับได้
ได้ครับนี่ กูบอกแล้วปูเห็นไหมปูเอ้ย
อันนี้มึงก็จับดิ
ตกปลาได้ปูเว้ย
ปูกินเบ็ดด้วย กูได้กูด้วย มากินไปทั้งอันเลย
นี่นะครับบรรยากาศสนุกสนานนะครับของ ทีมงานเซียนหรั่งบางน้องแอ่นนี่ก็ตามมาเยอะครับวันนี้ บางคนก็มาช่วย หาปลานะครับมาล่าปลากั้งนะครับปลาช่อนภูเขา บางคนก็ มานั่งเล่นโซเชียลให้กำลังใจเพื่อน <laughs> เซียนเบฟ นี่ครับดูเซียนเบฟครับเกี่ยวเหยื่ออยู่เซียนเบฟว่าไงวันนี้เซียนเบฟได้ไหมเซียนเบฟเบฟได้ไหมครับได้ไหมวันนี้
ได้ครับผม
อ่า ไอ้โอ้ยได้แล้วครับนี่โอ้ยเซียนฟิลนี่ครับกาฟิลแห่งวังนกแอ่นไหนขอดูสีหน่อยมาดูใกล้ๆดูสีหน่อยโอ้ยสีสันสดใสครับนี่ครับนี่ครับนี่ไหนไหนไหนกลางให้ดูหน่อยกลางให้ดูหน่อย กลางสีให้มันดูหน่อย นี่ครับอุ้ยนี่ครับนี่แหละครับปลาช่อนภูเขานะครับ อุ้ยไซส์ไม่ธรรมดาเนี่ยด้วย เซียนหรั่งว่าไงเฮ้ยต้องให้ได้ด้วยเซียนหรั่งหัวหน้าทีมไหนได้ยังไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยไหนโอ้ยเซียนเบฟอู้นี่ครับเซียนเบฟเซียนเบฟเมื่อวานไม่มาครับวันนี้มาไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยนี่ครับนี่เดี๋ยวดูสีสันมันหน่อยสีสันหน่อยไหนโชว์สีสันหน่อยโอ้ โหเนี่ยครับเนี่ยแหละครับปลาช่อนภูเขานะครับโอ้ย นี่ครับโฉมหน้าของเซียนเบฟ อ้าวครับพานไก่ตามมาสมทบครับเมื่อวานนี้พานไก่ก็มาวันนี้ก็มานะครับนี่พานไก่ มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้ครับวันนี้ต้องได้ไหมพาน
วันนี้ต้องได้ครับน้ำน่าจะน้ำสวยอยู่วันนี้
เนี่ย ครับ นี่พานรุ่นใหญ่ตามมาเยอะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งพานนะครับตามมาแล้ว พานรุ่นเดอะของหมู่บ้านทั้งนั้นครับ สวัสดีครับ ก็น่าชื่นใจนะครับผมออกอากาศไปได้ ประมาณ 7-8 EP เนี่ยน้องๆในหมู่บ้านเมื่อให้การตอบรับที่ดีนะครับก็ชื่นใจครับน้องๆก็อยากมาสนุกด้วยนะครับ บรรดานายพรานทั้งหลายก็มากันเยอะเลยวันนี้มาช่วยทีมงาน กลายเป็น ผมเลยกลายเป็นผู้นำชุมชนคนมักซี่ไปเลยครับตอนนี้ <laughs> โอ้ ได้ยังทีมงานว่าไงหัวหน้าทีม
ยังไม่ได้ครับกำลังเอาเบ่งไปตักใหม่ครับ
โอ้ยังไม่ได้อีกแล้วโหวันนี้ถ้าหัวหน้าทีมไม่ได้ที่แย่เนี่ยหัวหน้า ไหน ไหนครับโอ้ตอนนี้ได้แล้วดูครับมา ไหนอุ้ยมันเนี่ยผ่านไก่ครับผ่านไก่ นี่ครับ
ตัวผู้ด้วยยังสวยเลย
โอ้ยไหนพานดูหน่อย
นี่โอ้คนละไซส์กันเลยนะครับ
กางให้ดูหน่อยครับพานกางให้ดูหน่อย
อันนั้นมันลูกปลาครับผม นี่ครับ
จำมึงได้ยินไหมไอ้ฟิวมันลูกปลา
นี่ครับนี่ครับโอ้ยสวยครับสีสันสวยงามครับผม
ตัวผู้ตัวผู้
นี่ครับนี่พานใหญ่มาโชว์ฝีมือเองครับ พานใหญ่มาโชว์ฝีมือเอง
ครับผม
โอ้เดี๋ยวโฟกัสนิดนึงโอ้ โหเดี๋ยวโฟกัส
เดี๋ยวตามไป
มันชอบหลุดครับ โอ้สีสันสวยงามครับ
ฟิวปลา
โอ้ใช้ได้ครับ
ตัวใหญ่
ก่อนนี้มันถึง
ไหนไหนไหนโอ้ได้อีกแล้วครับได้อีกแล้วครับ โอ้ยฟิวเนี่ยหมานวะไหนไหนได้อีกแล้วครับไหนไหนโอ้ยดิวมานี่ดิวเอาไปโชว์หน่อย เรานั่นแหละ นี่ครับโอ้ยทีมงานเซียนหรั่งไม่ธรรมดา
เฮ้ยว่าแล้วว่า
ดา
เฮ้ยว่าแล้วว่า
ดา
เฮ้ยว่าแล้วว่า ปล่อยไปแล้ว
เออ
ปล่อยน้ำท่าจับปลาก็ไม่ใช่เลยใช่ป่ะ
<laughs>
มึงใหญ่เลยไอ้เหี้ย
ปลาครับ ปลาหลุดไปต่อหน้าต่อตาครับผม ลัง จะได้ไหมเนี่ยหัวหน้าทีม
ได้ครับได้
หัวหน้าทีมยังไม่ได้สักตัวลูกทีมมา 2-3 ตัวแล้วนะ กูว่าปลาไม่กินเพราะพวกมึงเดินกันนี่แหละ <laughs> ผ่านมาไงครับผ่านใหญ่
ย้ายหมายก่อนครับ
ผ่านใหญ่พี่ใหญ่เราบอกย้ายหมายไงครับ โอ้ยได้อีกตัวแล้วครับนี่ไหนไหนไหนดูสีหน่อยดูสีหน่อย ไหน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 โอ้นี่สีสันของปลากั้งครับนี่ปลาช่อนภูเขานะครับ โอ้หมานนะเนี่ย นี่ครับเซียนเบฟครับเซียนเบฟได้แล้วเด้โอ้ยดิ้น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 โอ้ แม่หมานเหมือนกันเนี่ยเซียนเบฟเนี่ยวันแรกก็มาหมานแล้วเนี่ย
ไอบิวพี่มันทำปลาใหญ่หลุดครับผม มันทำปลาใหญ่หลุดเลย
โอ้โหพี่ถ้ามันไม่ทำหลุดได้กลับบ้านไปแล้วไปแกงแล้วเนี่ยป่านเนี้ย
โอ้ยได้อีกแล้วครับได้อีกแล้ว ไหน
นี่ครับ
โอ้ยได้อีกแล้วครับนี่โอ้โหแก้ตัวครับ
ทำตัวใหญ่หลุดไป
นี่ครับวันนี้เป็นไงบ้างครับโดนเพื่อนตำหนิครับโดนทำตัวใหญ่หลุดไป
ผมจะหาให้มากกว่านี้ครับ
โอ้โหนะครับ <laughs> โดนเพื่อนว่าแรงนะครับนี่ตอนนี้พยายามทำรอบครับ นี่เอามา 2-3 ตัวแล้วครับ เพื่อนกันนะครับหนักนิดหนักเบาหน่อยก็อภัยให้กันนะครับ โอ้โหตอนนี้เซียนไก่แย่แล้วครับเซียนไก่แย่แล้วครับต้องโดบครับโดบน้ำยอดมะพร้าวก่อนครับเซียนไก่ โอ้ย กรวบ
มันไฉไล
น้ำยอดมะพร้าวครับเติมพลังนิดนึง เติมพลังหน่อย เหนื่อยครับไม่ลื่นเลยไม่ลื่นเลยวันนี้ ในระหว่างที่เพื่อนๆหาปลา เขาสองคนทำอะไรครับล้างรถ ไปไหนครับจะไปไหนครับ
ไปเที่ยวครับไปเที่ยวครับ
ไปเที่ยวโอ้นี่จะขี่ขึ้น
ใช่ครับนี่วิบากครับเนี่ย
เน่ <laughs> เมื่อ ใบกระท่อมถูกกฎหมายนะครับ เสียงหัวเราะมันเลยเกิดขึ้น <laughs> ขำครับขำ โอ้ยได้อีกแล้วครับได้อีกแล้ว นี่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 ได้อีกแล้วไหนสวย โอ้ย
ตัวนี้ตัวน้อยตัวเมีย
ตัวน้อย
ไม่ค่อยสวยไม่ค่อยมีสี
เพิ่มอีก2-3 ตัว
ได้เพิ่มอีก 2-3 ตัว น่าสงสารครับเซียนบิว โดนเพื่อนตำหนิแรงเลยนะครับทำปลาใหญ่หลุดมือครับผม โอ้โหเศร้าเลยครับเซียนบิว ทำปลาใหญ่หลุด โดนเพื่อนว่าครับ โอ้ยได้อีกแล้วเหรอเฮ้ยดิเอ้ยอย่าไปว่ามันนะเว้ยเฮ้ยมันได้มา 3-4 ตัวนะ ไหนโชว์หน่อยโชว์หน่อยเอ้ยเนี่ยอย่าไปว่ามันดิเพื่อนกันนะ ไหนครับวันนี้เซียนหรั่ง ได้กี่ตัว
มันใช่อะไรครับได้เยอะอยู่ครับ
ได้เยอะอยู่เฮ้ยนี่ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็จบแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะลงไปข้างล่างแล้วก็จะไปทำมาดูกันว่าเราจะทำเมนูอะไรกันนะครับ ปลาช่อนภูเขาครับปลาช่อนภูเขาเด้ได้นะครับ
อันนี้ปูน้ำจืดปูน้ำจืด
เกี๊ยวกุดครับเกี๊ยวกุด
น้ำยอดมะพร้าว ไม่เอาไม่มี
ใส่ปลาไปทอดปลา สีสันสวยงามครับ โอ้ ปลากั้งทอดมันปลาครับผม
ปลาช่อนภูเขาทอดน้ำปลา
นี่ครับน้อง
อร่อยไหม เฮ้ย บอกหน่อยดิว่ารสชาติเป็นไง
แซ่บคัก
มันใช่ไรครับ
ปลากั้งทอดน้ำปลาครับ อร่อย อัดมั่งถามอัดมั่ง
อร่อยครับแซ่บอีหลี คนมักซี่ครับ
ก็จบไปแล้วนะสำหรับคลิปนี้ EP นี้นะครับ เรื่องของปลากั้งเรื่องของวัตถุดิบหลักวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไรเลยนะครับ ภาพที่เห็นวันนี้ก็คือความงดงามของการใช้ชีวิตนะครับ เด็กวัยรุ่นน้องๆเนี่ยมีความสุขกับการเล่นน้ำนะครับในวันหยุดสุดสัปดาห์นี่แหละครับ วิถีชีวิตนะครับ ในเมื่อวิถีชีวิตเนี่ยมันโคจรมาเจอกันนะครับ ช่องว่างระหว่างวัยนะมันไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับน้องๆเนี่ยหลานๆเนี่ยทีมงานเซียนหรั่งมาน้องแอนนะครับเซียนหรั่งคุยหน่อย
นี่ก็สนุกสนานมากครับ เพื่อนๆเป็นกันเองที่สุดเลยครับ
ครับเนี่ยครับชีวิตวัยรุ่นครับงดงามนะครับ เพราะว่า มันเป็นกันเองมันอยู่กับเพื่อนมันสนุกนะครับ มันไม่ต้องมีอะไรมา ให้คิดมากนะครับ มันเป็นความสวยงาม ในวัยของมันนะครับ ก็ เป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนนะครับ ที่คิดถึงวิถีชีวิตแบบเก่าๆนะครับ วันนี้ ผมเนี่ยเซียนเหล้าแล้วก็เซียนหรั่งเนี่ยแหละจริงๆก็เป็นหลานผมเนี่ยแหละ นะ <laughs> ครับ ก็เป็นตัวแทนแห่งความคิดถึงนะครับ ก็ ผมเชื่อว่าการเติมเต็มความรู้สึกนะครับ มันจะทำให้หายคิดถึงนะครับ ก็ยังเป็นกำลังใจให้กับ คนที่ ยังโหยหา ยังคิดถึงบ้านเกิด แล้วก็ไม่มีเวลากลับมานะวันนี้เราสองคนเนี่ยก็ เป็นตัวแทนนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆคนนะครับ สู้ชีวิตกันต่อไปนะครับ อย่าลืมกลับมาใช้ชีวิตอย่างที่เคยเป็นนะครับ เซียนหรั่งวังนกแอ่นครับนี่
มันใจร้ายครับมันใจร้าย
เออ